สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยเนาะน้องมีเจ้าตัวนี้เลย Honda FC หนึ่งจุดแปด El นะครับเจ้า Civic คันนี้ใครๆก็อยากรู้จักอยากทักทายเพราะว่าน้องเนี่ยสวยเหลือเกินดังเหลือเกินในหมู่คณะของวัยทำงานที่กำลังมองหารถคันหนึ่งที่เอาไว้ใช้อ่าส่วนตัวเอาไว้แต่งซิ่งเอาไว้วิ่งทั่วไปเนาะคันนี้ตอบโจทย์หลายๆสไตล์เลยบอกเลยว่าคันนี้ขับสนุกมากๆนะครับอ่าสำหรับไมล์เจ้าคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับทุกคนดูสังเกตความหมายของเขาความเงาบนตัวรถความใสปิ๊งที่ตัวไฟด้านหน้ามีไฟตัดหมอกอ่าคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะครับกระจังหน้าเป็นตัวโครเมียมเงาเงาเลยนะครับสำหรับคันนี้ลายเส้นสายต่างๆโหดูแบบเป็นเส้นสวยเลยเนาะตัวแม็กล้อยางเป็นตัวเดิมจากโรงงานแน่นอนครับ เราไม่มีเปลี่ยน หรือรื้ออะไรทั้งสิ้นเนาะ ตัวกระจกรอบข้างอ่ะคุณพี่ดูความสวยของเขาโครเมียมต่างๆตรงเบ้ามือจับนี่เป็นคีเลสโกรอยต่างๆไม่มีเนาะเรามาดูดีไซน์ด้านหลังกันบ้างสังเกตง่ายๆเลยว่าเจ้าตัว Civic เนี่ยไฟท้ายอ่ะเขาจะไม่ค่อยเหมือนใครนะเขาจะออกเป็นตัว C เนาะดีไซน์ของเขาออกมาได้แบบสปอร์ตมากๆด้านหลังนี่มี Sensor มาให้แล้วเรียบร้อยมีกล้องมองหลังด้วยนะคะระบบความปลอดภัยนี่ถือว่าไม่ต้องเป็นห่วงชัดเจนชัดแจ๋วเสียง Sensor ดังแน่นอนกล้องนี่สามารถมองจากด้านหน้าจอด้านในเนาะหน้าจอทัชสกรีนด้านในแบบชัดเจนนะครับ อ่าไม่เคยกอไม่เคยเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะเรามาดูเห็นไหมว่าน้องพอเปิดล็อกแล้วแบบหูกระจกด้านข้างเปิดออกมานี่คือสบายๆระบบต่างๆเนาะมาเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีติดขัดหรือต้องไปแก้อะไรทั้งนั้น ดูช่องใส่สัมภาระด้านท้ายกันบ้างดูตัวพรมสักหลาดนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับไม่มีลุ่ยแล้วก็ไม่มีคราบสกปรกคราบน้ำให้ไว้กวนใจเลยเนาะมาดูกันชัดๆซูมกันเข้าไปเลยให้เห็นกันชัดๆล้อยางอะไหล่มีมาให้ประแจต่างๆเครื่องมือต่างๆมีมาให้ครบแต่คุณพี่ไม่ต้องกังวลนะครับเราแถมตัวอ่ารถฉุกเฉินไปให้ด้วยรถยกฉุกเฉินไปให้หนึ่งปีคุณพี่สามารถเรียกได้ไม่จำกัดอายุอะไรนะหนึ่งปีน่ะเรียกได้เลยว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงไม่ว่าคุณพี่จะเป็นผู้หญิงไม่ต้องกังวลใจนะครับอันนี้ระบบความปลอดภัยน้องบอกเลยว่าน้องเป็นห่วงมากๆนะครับเรามาดูกันต่อสำหรับตัวภายในของเขาว่าจะเป็นยังไงเนาะ ตัวภายในของเขาจะเป็นตัวเบาะหนังสีดำโอ้โหดูพี่ครับเปิดไปฟึบแรกก็คือเห็นเลยว่าสวยมากจริงๆนะระบบต่างๆพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะหนังเดิมจากโรงงานหนังแท้ไม่ขาดไม่ อ่าเป็นขุยเนาะมีตัดตรงอ่าคาดกลางมาให้ด้วยเป็นลายตารางนะครับ ตัวไมค์ ตัวไมค์ต่างๆ ตัวเกียร์ต่างๆ นี่คือไม่มีปัญหาแน่นอน ถ้าคุณพี่คนไหนเอารถออกไปเอาไปเช็ค เช็คตัวไมค์ตัวเกียร์ตัวต่างๆ รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมเนี่ย คุณพี่แจ้งมาทางน้องได้เลยว่าบริษัทของเราเนี่ยยินดี อ่ารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอดิจิตอลเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับสำหรับระบบไฟต่างๆ แจ้งเตือนครบหมดทุกอย่างเนาะ ตัวจอจะเป็นตัวจอทัชสกรีนอ่าขึ้นครบเรียบร้อยนะครับ ตัวแอร์หมุนขึ้นลงเย็นฉ่ำแน่นอนครับสำหรับคันนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้มีช่องเก็บของโหมด eco วิ่งสนุกสนุกสนุกเลยนะ ไฟทุกอย่างเดินเข้าปกติไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะครับคุณพี่ครับ มีช่องเก็บสัมภาระตรงกลางเนาะ นะเห็นไหมดูโดยรวมน้องบอกเลยว่าสวยมาก ใครที่กำลังมองหารถเท่ๆ ผ่อน เริ่มต้น เก้าพัน บาท ได้ขนาดนี้ไปน้องถือว่าแบบ เอาไปคือสวยมากๆ คือเต็มพิกัดเต็มคาราเบลเลยคือ พี่มันคุ้มมันคุ้มมากๆสำหรับคันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปุ่ม Push Start แล้วเรียบร้อยนะครับ ไปเราดูกันซูมๆเลยซูมๆเข้าไปเลยใกล้ๆเลยพี่จะได้เห็นว่ามันสวยและละเอียดขนาดไหน มาดูข้างหลังกันบ้าง อ่าสำหรับด้านหลังก็เช่นกันนะครับ เป็นตัวเบาะหนังเดิมจากโรงงานสีดำเช่นกันนะครับ มีที่พักแขนตรงกลางมาให้ด้วย สามารถแยกวางซ้ายขวาได้เนาะ ระบบไฟต่างๆ น้องบอกเลยไม่มีปัญหา ถ้าคุณพี่คนไหนรู้สึกว่าอาขับออกไปแม่งมีปัญหาเนี่ยน้องรับประกันให้ด้วยนะครับ มีวารันตีให้เนาะ ไปแล้วไปดูกันต่อพี่ครับ ใครที่กำลังมองหาน้องบอกเลยว่านะ เจ้าตัว เอฟ ซี คันนี้ เอฟ อี เอฟ ซี สิ เอฟ ซี คันนี้ไม่ได้เข้ามาบ่อยๆนะครับ ตัว Honda Civic หล่อๆแบบนี้ คุณพี่ครับใครที่กำลังมองหาหรือสนใจ น้องรบกวนฝากน้องไว้พิจารณานิดนึงนะสำหรับเจ้าคันนี้สวยจริงๆครับ ยังไงใครสนใจติดต่อมาหาน้องได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้องจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาหาน้องไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายครับ